กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง สุโขทัยนะครับ เอาชนะด้านระยองไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของเนเธอร์แลนด์นะครับ โกเฮดอีเกิลนะครับ เอาชนะด้านวิลเลียมทเวไป สี่ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ สตุตการ์ดนะครับพ่ายกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป ศูนย์ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับสองนะครับ ยี่สิบเก้า นัด หกสิบ แต้ม ส่วนทางด้านสตุตการ์ดอยู่อันดับ สิบห้า นะครับ ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปน ลูโก้นะครับ เอาชนะด้านคาตาเกนาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เซบีย่าครับ เอาชนะด้านกาตากานาดานะครับ ไป สี่ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ เซบีย่าอยู่ที่อันดับสองนะครับ สามสิบเอ็ด นัด หกสิบ แต้ม ส่วนทางด้านของกานาดาอยู่อันดับ สิบหก นะครับ สามสิบเอ็ด นัด ยี่สิบเก้า แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ ลอริยองนะครับ เอาชนะด้านแซงเอเตียนไป หก ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ลอริยองอยู่อันดับ สิบหก นะครับ สามสิบเอ็ด นัด สามสิบเอ็ด แต้ม ส่วนทางด้านแซนเอเตียนอยู่อันดับ สิบแปด ครับ สามสิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบเจ็ด แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นิวคาสเซิลเอาชนะด้านวูฟแฮมตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ วูฟแฮมตันอยู่ที่อันดับ แปด นะครับ สามสิบสอง นัด สี่สิบเก้า แต้ม ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับ อยู่อันดับ สิบสี่ สามสิบเอ็ด นัด สามสิบสี่ แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับ เดนฮาร์กเอาชนะด้านเฮลมอสสปอร์ตไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เดนบอสเอาชนะด้านดอทเดสไป สาม ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ไอโอเฟนเอาชนะด้านอเมริซิตี้ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เอมเมนเอาชนะด้านยองอักมาไป สาม ประตูต่อศูนย์ เอ็กเชเชอร์พ่ายกับทางด้านเทสตาไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ เอ็ม วี วี มาทิสพ่ายกับทางด้านยองอูทักไป สอง ประตูต่อสี่ เอ็น เอ ซี เบด้าเอาชนะด้าน วี วี เวโลไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ท็อปออสเอาชนะด้านยอง พี เอส วี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ โรด้า เจ ซี เสมอกับยองอาแจกไป สอง ประตูต่อสอง และวอลเลนดัมนะครับ เอาชนะด้านเดอะกัฟส์คัพไป สาม ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมัน ดุยเซดอฟครับ เอาชนะด้านฮันซ่ารอสต็อกไป สาม ประตูต่อศูนย์ และทางด้านของยานเลสเกนสเบิร์กนะครับ เสมอกับทางด้านอิงโกสตัดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ